สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปไกลกว่าประวัติศาสตร์ กลับไปยังจุดที่มนุษย์ยังไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างที่เรารู้จักกัน ย้อนกลับไปก่อนมีอารยธรรม ก่อนมีล้อ ก่อนมีภาษา ก่อนมีเกษตรกรรม ก่อนแม้แต่มีถ้ำให้หลบฝน มีสิ่งเดียวที่เปลี่ยนมนุษย์จากสัตว์ให้กลายเป็นผู้ครองธรรมชาติ สิ่งนั้นคือ ไฟ หลายล้านปีก่อน มนุษย์ดึกดำบรรพ์ไม่ใช่ผู้ล่า แต่เป็นผู้ถูกล่า พวกเขากลัวความมืด หลบฝน หลบพายุ หนีเสือ หนีหมา กินเนื้อดิบ กินผลไม้ที่ร่วงหล่น ชีวิตวนเวียนกับการเอาตัวรอด แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาเห็นต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าลุกเป็นไฟ และในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ความกลัวกลับกลายเป็นความหลงไหล นักโบราณคดีพบหลักฐานว่า มนุษย์เริ่มใช้ไฟจากฟ้าผ่า ภูเขาไฟหรือไฟป่า เมื่อประมาณ 1.5 ล้านปีก่อน ที่ไซต์เกเชอร์เบนนอตยาอาโคบในอิสราเอล พวกเขาไม่ได้จุดไฟเอง แต่เก็บไฟไว้แล้วเฝ้าระวังไม่ให้มันดับ ไฟกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีคนเฝ้าไฟทั้งวันทั้งคืน ถือเป็นหน้าที่อันสำคัญของเผ่า มนุษย์เริ่มหาวิธีจุดไฟด้วยตัวเองเมื่อประมาณ 400,000 ปีก่อน โดยใช้การเสียดสีไม้ หรือการใช้หินไฟหรือฟลินต์ นี่คือช่วงที่มนุษย์เริ่มควบคุมธรรมชาติได้อย่างแท้จริง จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ตั้งถิ่นฐาน จากการเดินป่ากลายเป็นอยู่ในถ้ำ จากการกินดิบกลายเป็นปิ้ง ย่าง ต้ม จากกลัวสัตว์ กลายเป็นใช้ไฟไล่เสือไล่หมา งานวิจัยของนักมนุษยวิทยาริชาร์ด แรงแฮมจากฮาร์วาร์ดเสนอว่าการปรุงอาหารด้วยไฟคือก้าวสำคัญที่สุดของวิวัฒนาการมนุษย์ เมื่ออาหารสุก ย่อยง่าย ได้พลังงานมากขึ้น สมองใช้พลังงานเพิ่มขึ้นได้ สิ่งนี้ทำให้มนุษย์มีเวลาเหลือจากการเคี้ยว และหันมาคิดมากขึ้น บางคนบอกว่า ไฟทำให้เราฉลาด หลายวัฒนธรรมโบราณให้ไฟเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรีก เทพแห่งไฟคือเฮสเตีย โรมัน ไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งเวสตาที่ต้องเฝ้าไม่ให้ดับ อินเดีย เทพอัคนีเป็นเทพแห่งไฟ ชนเผ่าแอฟริกา ไฟคือสิ่งเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับวิญญาณบรรพบุรุษ ไฟไม่ได้ให้แสงสว่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้ความหมายทางจิตวิญญาณ มนุษย์เริ่มใช้ไฟเพื่อทำอาวุธ เผาหัวหอกให้แข็ง เผาศัตรู จุดไฟในสงคราม ในอารยธรรมจีน อินเดีย เมโสโปเตเมีย ไฟกลายเป็นอาวุธและพลังทำลาย จึงเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย เมื่อเข้าสู่ยุคเหล็ก มนุษย์ใช้ไฟหลอมโลหะ เมื่อเข้าสู่ยุคกลาง เริ่มใช้เตาเผา เตาหลอม และเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 18 19 ไฟเปลี่ยนจากแสงสว่างกลายเป็นพลังงานในรูปของไอน้ำและไฟฟ้า นี่คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ทำให้โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในศตวรรษที่ 21 มนุษย์เริ่มเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาด ไฟธรรมชาติ เผาถ่าน ไม้ น้ำมัน กลายเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม เราหันมาหาโซลาร์เซลล์ พลังงานลม และนิวเคลียร์ แต่น่าแปลก แม้ไฟจากไม้และถ่านจะลดลง เปลวเทียนและแสงจากกองไฟยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่น และความเป็นมนุษย์ไม่จางหาย ไฟเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนสมอง เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนการตั้งถิ่นฐาน เปลี่ยนวัฒนธรรม เปลี่ยนอุตสาหกรรม และกำลังเปลี่ยนอนาคต จากแสงแรกที่จุดกลางพงหญ้า จนถึงแสงจากจรวดที่พาเราขึ้นดวงจันทร์ มนุษย์ไม่เคยห่างจากไฟ และตราบใดที่เรายังต้องการครองธรรมชาติ ไฟก็จะยังเป็นเพื่อนแท้ของมนุษย์ไปอีกนานเท่านาน